สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายนะครับนะท่านก็รับฟังรายละเอียดนะราวสองนาทีนะครับส่วนท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่สองของคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเนื้อหาละเอียดของคลิปนี้นะครับ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับถามว่าสาระสำคัญนี้สำคัญอย่างไรก็ต้องบอกว่าสำคัญจริงๆเพราะท่านจะหายงงนะหายสงสัยถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับว่ามันมีรากปัญหามาจากอะไรนะครับ เนื้อหาสาระสำคัญนะหัวข้อของการพูดคุยนี้ก็คือว่าความสำคัญของเงินการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันนะครับเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายหรือไม่เงินจากระบบธนาคารกลางปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษเงินสกุลคริปโตเงินดิจิตอลนะครับ ซี บี ดี ซี นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามผ่านใน ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้าอาจจะมีการจัดการประชุมนะครับออนไลน์ในคืนเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม หกห้า เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับต้องบอกว่าการประชุมนี้นะสำคัญท่านที่พลาดนะการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมสองตอนที่แล้วนะท่านก็จะสามารถติดตามได้นะจากตอนนี้นะครับส่วนการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ตอนที่สามซึ่งเป็นตอนต่อจากสองตอนที่แล้วก็คือนับจากการเกิด Great Reset นะตลาด Crash นะครับซึ่งผมคาดการณ์นะว่าอาจจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงประมาณนะครับไตรมาสสองหรือไตรมาสสามของปีนี้นะครับถ้ามันเกิดขึ้นก่อนผมถึงจะจัดทำนะในตอนที่สามนะครับก็ติดตามกัน เอาละครับนะจะมาคุยกันนะครับในคืนนี้นะครับสิบหกมีนาคมหกห้านะครับจะเป็นคืนที่การประชุมเฟดนะสิ้นสุดลงนะครับแล้วก็เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเท่าไหร่กันแน่นะครับแต่ตามที่ได้คาดการไว้แล้วก็การให้ถ้อยแถลงนะของประธานเฟดนะครับคุณเจอโรมพาวเวลนะครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะต่อคณะกรรมการนะครับทางการเงินของสภาคองเกรสเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้นะครับสิบหกมีนาคมเนี่ย น่าจะเป็นอย่างไรนะเราจะได้รู้แล้วครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่กันแน่นะครับในรอบประมาณ สามปีนะหลังจากที่เคยขึ้นนะครั้ง หลังสุดเนี่ยนะในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด นะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยร่วงไปถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้เราจะมาดูสัญญาณของตลาดนะจับสัญญาณตลาดนะครับก็คือตัว พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับว่ามันส่งสัญญาณอะไรนะดูเหมือนว่า ตัวเลขนะครับเทียบกันระหว่าง สาม มีนาคม หกห้า นะครับกับ สิบหก มีนาคม หกห้า เนี่ยมีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ปรากฏว่ายิวของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สอง ปี ห้า ปีและ สิบ ปีเนี่ยนะขยับสูงขึ้นนะครับ ในทุกช่วงเลยนะก็ขยับสูงขึ้นนะยิวสองปีเมื่อ สาม มีนาคม หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ สิบหก มีนาคมเนี่ยขยับขึ้นเป็น หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะยิวห้าปี สาม มีนาคมเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบหก มีนาคมนี่ขยับขึ้นเป็น สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับยิวสิบ ปีในวันที่ สาม มีนาคมนะครับ หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สิบหก มีนาคม หกห้า นะครับขยับขึ้นเป็น สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามีการเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับมาดูผลต่างยิวสองปี ห้า ปีนะครับนะของช่วง วันที่ สาม มีนาคม หกห้า อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะยิวสองปี ห้า ปีนะของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สิบหก มีนาคม หกห้า อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้น่าสนใจครับยิวนะผลตอบแทนที่ ห้า ปีกับ สิบ ปีของวันที่ สาม มีนาคม หกห้า นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า นะครับยิวห้า ปีกับ สิบ ปีนี้เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่งสัญญาณมาจาก flattening yield curve หรือเปล่า คือสัญญาณ flattening yield curve เนี่ยนะคือ yield มันส่งสัญญาณไม่ค่อยดีนะอาจจะมีการถดถอยหรือไม่ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า yield นะของวันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า เนี่ยเทียบกับ สาม มีนาคม หกห้า เนี่ยของ สอง ปี ห้า ปี สิบ ปีมันขยับสูงขึ้น นะครับมันอาจจะมีการเขาเรียกว่าพงกหัวนะที่ต้นยิวนะครับที่มันสูงขึ้นนั่นเองนะซึ่งน่าสนใจ คือหลายท่านนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจนะธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับ curve ของยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยสองปี ห้า ปี สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยก็คือ พันธบัตรรัฐบาลยิ่งยาวนะผลตอบแทนจะสูงนะเหมือนกับเราฝากเงินนะครับยิ่งฝากระยะเวลายาวนานเราควรจะได้ผลตอบแทนสูงนะนี่คือภาวะปกติแต่ถ้าเกิดภาวะที่มันเริ่มไม่ปกติเนี่ยมันจะเกิด flattening คือรูปตรงกลางนะคือผลต่างระหว่าง สอง ปี ห้า ปี สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยมันเริ่มจากแบนราบ แล้วถ้ามันพลิกกลับนะเขาเรียก inverted yield curve รูปล่างสุดเนี่ยนั่นคือสัญญาณอันตรายที่เตือนว่าเศรษฐกิจถดถอยปัญหาเศรษฐกิจอาจจะกำลังมานะครับและส่วนใหญ่มันจะมาคู่กับเรื่องของตลาดหุ้น crash นั่นเองนะครับมันจับสัญญาณนี้ให้ดีแล้วดูนะครับว่าคืนนี้ธนาคารกลางสหรัฐนะ Federal Reserve จะตัดสินใจอย่างไรขณะที่สัญญาณตลาดส่งออกมาแล้วนะครับฟังวิญญาณก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ